วันนี้ผมมาแนะนำลำโพง Aiwa รุ่นนี้นะครับ PSP 1010A เป็นลำโพงที่มีแบตเตอรี่ในตัวแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ 9,000 มิลลิแอมป์ระยะเวลาในการใช้งานประมาณ 4-6 ชั่วโมง กำลังขับของรุ่นนี้จะอยู่ที่ 100 วัตต์ RMS ใช้ดอกลำโพงขับกลางเบสอยู่ที่ 10 นิ้ว 2 ดอก และมีเสียงแหลม 1 นิ้ว 1 ดอก ตัวนี้ใช้การขับเคลื่อน 2 ล้อโดยการเอียงลากไปไหนมาไหนก็ได้สบาย ในการปรับฟังก์ชันต่างๆ ก็ง่าย ขนาดเด็กประถมยังทำได้ เพราะในแต่ละปุ่มแต่ละฟังก์ชันเขามีตัวหนังสือบอกอยู่ บอกอย่างละเอียดชัดเจน และไฟของลำโพงปาร์ตี้รุ่นนี้สามารถเปลี่ยนแสงไฟได้อยู่ 7 แบบ โดยการกดปุ่มเปลี่ยนแสงไฟที่ด้านบน และสำหรับรุ่นนี้ยังมีปุ่มฟังก์ชัน Extra Bass อีกต่างหาก เพิ่มเบสให้มันแน่นขึ้น อุปกรณ์ของรุ่นนี้มีชุดไมค์ลอยให้อยู่ 2 ตัว และมีรีโมทคอนโทรลสายชาร์จแบตเตอรี่
You walked away, still I feel you every single day. Your perfume stuck in my hoodie strings. Every text I read still means everything. Try to move, but the world feels slow. Every street light reminds me so. Your laugh echoes in my brain. Guess my heart still call your name. I keep scrolling through where the sun don't hide. Catching that breeze with the crew by my side. Good times flow like the waves on the shore. We came to live, not just to keep score. Where the sun don't hide, catching that breeze with the crew by my side. Good times flow like the waves on the shore. We came to live, not just to keep score. Flip feet and a cold
ฉันรู้ที่เราได้อยู่กันมา ฉันรู้ว่าเธอไม่รักกันเท่าไร ฉันรู้และทนเก็บกดในใจอดทนไว้ ก็เพราะรักเธอเท่านั้น Lights around my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on.
Crashing hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded.
สอบทดสอบ 1 2 3 4 5 test 1 2 เช็ค 1 2 3 4 สวัสดีครับ 12 นะครับ PSP 1010A นะครับ ไมค์นะครับ ไมค์ลอย 2 ตัว ทดสอบเช็คเช็คเช็ค
สำหรับรุ่นนี้นะครับ สาวก Aiwa นี่ก็ห้ามพลาดเลยนะครับผม นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ มาจัดกันได้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ขอแนะนำลำโพงเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีปัญหาหรือมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน แต่ก่อนที่จะไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ yeah.